แล้วค่ะ
ไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้
ไฟสองทราบ
จะอาร์ตแอดฟาร์มนะครับ
สังคมก้มหน้าเจอกันอีกแล้ว
เป็นธรรมดาของยูทูบเบอร์นะครับ ต้องถ่ายเนาะ
ไฟตะเกียบก็ได้ภาษา
แมน
ไฟหลอดตะเกียบมันยังไง
เดี๋ยวมืออื่น
เรามานั่งชิวๆกันชิวบนบ้านนะครับตอนนี้
เดี๋ยว
รอกินข้าวนะครับ โอ้หนามันเหรอ
ป้าสาลุงเสือมีแต่คนรักมาหาทุกวันเลยขอบคุณค่ะ
ยาผาก็มานะครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เอาให้ดูบรรยากาศ
พวกเรานะครับ
เอาผู้ใดนั่งอยู่ข้างล่างน่ะเสียสีชมพูน่ะ
เดี๋ยวป้าสาจะไปแต่งกับข้าว
ตกใจเบิด
จะเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อแอดบิ๊กนะครับ นำหาอยู่นี่ตามหาแอดบิ๊ก
ข้าวกันหรือยังคะกำลังค่ะกำลังค่ะกำลังย่างกุ้งอยู่นะคะ
นี่ครับ
เอามากินกับมัน
ลุงเสือไปหาผัก
พูดมาผักอย่างมืด
จักหยอด
บ่มีจักยอดว่าสิ
เนี่ยเด้มีแต่ผักสลัดกับผักแตง
ภารกิจไม่สำเร็จนะครับลุงเสือ
แตงกวามีอยู่
เออค่อยบักแตงพอ
เดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ เดี๋ยวภาษาจะไปแต่ง
จัดเหมือนกัน
จัด
ข้าวนะคะเดี๋ยวจะไปเตรียมกับข้าวนะคะ
จัด 10คลิปแล้ววันนี้ต้องเอา30
แอดบิ๊กก็อยู่นู่นนะ
เอ็มคุ้มค่าเลย
30คลิปก่อนนอน
ไอแอดบิ๊กเนี่ย
วัน
ว่ามีบ่ได้ดีพักบ่ได้ดี
บ้านครับวันนี้อยู่บ้าน
อ๋อนี่ว่าปกติไม่อยู่ <laughs> บิ๊กรู้ว่าอายสิมาบ่วะ
มีเมื่อคืนนี้อยู่
เอามาบรรยากาศ ในบ้านลุงเสือนะครับพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าลุงพลจะมานะครับ ก็คงเป็นเซอร์ไพรส์มากนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าลุงจะมาพรุ่งนี้นะครับเพราะเอ็มก็เป็นวันหยุดเหมือนกันนะครับเจอกันเด้อลุงเหมือนกันจอเปล่ามานะเด้อ
ลุงพลนะครับอยู่ที่นี่นะครับหนึ่งคนสอง
รอกินข้าวนะครับ ตอนนี้รอกินข้าวที่แหม่มแอดแหม่ม
สี่คนห้า
ภาษากำลังเตรียมในครัวนะครับ
แปดแปดคนนะครับ8 9คนนะครับ วันนี้8 9คน
มาแล้วผักเรามาแล้วออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
อ้าวกินผักรอนะคะอาหาร
เอาเลย
อาหารว่าง
อาหารว่าง
ผักรอนะครับตอนนี้จากเอ็ม
ใส่กล่องครับ
เลยเอ็มชอบกินผักนะครับ
เดี๋ยวภาษาเอาข้าวเจ้าของข้าวเหนียวโบราณ
บรรยากาศแสนอบอุ่นครับวันนี้เราก็คงจะต้องนอนที่บ้านภาษานะครับ ก็ฝากทั้งท้องฝากทั้งที่หลับที่นอนนะครับวันนี้
ก็มีหลายรุ่น
รอลุ้นนะครับพรุ่งนี้ลุงพลจะมาถึงกี่โมงนะครับ ยังไม่มีใครรู้นะครับ ยังไม่มี เสียงตอบรับโทรมานะครับ
เออ เป็นการเป็นงานนะว่ามันนะ
เมื่อนี้คือมาทานนะแอดบิ๊กนะครับ
ไอ้บริเหตุงาน ไม่ ต้องปล่อยยุดวันแรงงานเลย
หอยแครงนะครับหอยแครง
ลวก
หอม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  จุ่มโฮมเหมือนเดิมจุ่มโฮม
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ใส่ซาแบตเลยทำไม
ครับบรรยากาศระหว่างรอกินข้าวนะครับ
แอดบิ๊กกับภาษานะครับ แอดบิ๊กก็กำลังช่วยภาษานะครับ เตรียมกับข้าวออกมานะครับ
เอาเบะค่ะบ้าง อ้าวข้าวเจ้า
มีทั้งข้าวเจ้ามีทั้งข้าวเหนียวนะครับอันนี้ ข้าวจืด
ข้าวเจ้า ยังกุ้ง
ยังเหลือพม่านะครับ
มายังไง
ย่าง
ผู้ใด
เอาไปแบ่งมา
ไอ้ปลาทำอะไรครับ กลับกล้องไม่ได้นะเราต้องกลับกล้องเองนะ
หมุนข้อมือ
หมุนข้อมือ นี่
สไตล์แอดเจครับ
ดูจ่าเอ็ม
มาค่ะมา
ชิมชิมชิม
ชิมก่อนเลย นะครับ
สุดยอดครับ น้ำจิ้มระดับ ร้าน กุ้งเผานะครับ น้ำจิ้มเนี่ย
ไปดูย่าพาจัดเลย
เสิร์ฟกันยังไม่ได้เอามาเบิดครบอยู่
ย่างครับย่างกุ้ง
อ๋อโทรศัพท์ไปโทรศัพท์ดังโทรศัพท์
ดีหรือเปล่า
หอยซื้อหอยอันนั้นมาเจ้าอยู่เด็กมันหอยแมงภู่น่ะ เจ้ามากิน
แกงหน่อไม้นะครับ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ กุ้งหนึ่งเลยฮะลวกแล้วบ่
แอดบิ๊กมาแล้วกุ้งมาแล้ว
เด็ดตัวเด็ด
บ่มีหอดยางแม่
ข้าวเยอะแยะมากเลยวันนี้
อุ้ยติ๊บเขาอยู่ไหนรถเด้
บิ๊กเอาไปเล่นเบิด
ชิมชิมชิม
ชิมชิมจ่าเอ็มชิม
ชิมจนอิ่ม
อ้าวใครเอาข้าวเจ้า
เดี๋ยวข้าวเหนียวอยู่นะครับ
ยายพาเราเสียแม่ขอแพง แซ่บเบิด แซ่บเบิดทุกอย่างถ่ายกันไปถ่ายกัน
มาเด้อมาเด้อ FC มากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ
ครับ
เขาเด้อ
มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
น้ำจิ้มกับแซ่บ ย่างกับพอดี
บรรยากาศนะคะ
เอาภาษาอะไรสุด
จ่าเอ็มก็มาด้วยมาค่ะ
เยอะครับพี่น้องกินของกัน วันนี้มายามภาษากับลุงเสือกับยาผ้ากับไอ้แหม่ม
พริกสดไป
ทั้งสามคงทานอย่างมีความสุขนะคะจ้าคุณศรีนวลมีความสุขค่ะ
พริกสด
เลยมากับเกลือ
เขาว่าพริก
เสียเอาแนวกัดมาให้ แมวที่ว่าตักเอาน้ำจิ้มสิ
ปล่อยตาเขาเร็ว
บอก
เออเออเลย
คุณหันไปหาเพิ่นนะ
ที่หลังขึ้นบ่
อันนี้
บ่มีอยู่อันนี้
แก้ว แก้วพลาสติก
ปล่อยจังอันมาหาจะไม่ดอก
เออจังหันแมมขึ้นมารับที่โลด
โอ้ยเรานอนอยู่นี่ก็ได้ดอกย้ายเนี่ยแล้วนอนอยู่พุ่นเดินพุ่นมองเลี้ยงขอไก่ให้เล่าพุ่น
นี่นะครับของเรา
กิน อะไร เรื่องกินเรื่องเดียว โอ้ยใจหัวเนาะ
แกงหน่อไม้ครับ
เอามาเลยมาเลย
แกงหน่อไม้กระแซ่
เอาน้ำยังภาษาน้ำยัง
ซ่อนแม่ได้ไหม
เอาน้ำโคก
ลุงเสือน้ำยัง
อืม
เอาน้ำโค้กหรือน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าธรรมดาน่ะ
น้ำเปล่า
น้ำผงเป็นเบาหวาน
นั่นน่ะนั่นน่ะ บ่าวนุไปไหนภาษาไม่เห็นเลย
ลุงเสือ
ภาษา
นี่นะครับ
แม่ก็เอา
บรรยากาศด้วยมืดใช่ไหมมุมนี้
ของลุงเสือ น้ำเปล่า อันนี้ของ ภาษา
มืดนะครับมุมนี้แล้วกลับ ปาล์มเสิร์ฟน้ำนะครับ
โอเคของจานใช่ไหมครับ
ไม่อยากมา
โอเคขอบคุณครับนี่นะครับข้าวเจ้าครับ ตักเอาเด้อ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตทานข้าว
นี่นะคะข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีนะคะ
ชมครับสวัสดีครับ
กินข้าวเจ้านะคะ
กินกับแกงน้ำใหม่ของพี่เอาน้ำเปล่า
บอก
น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าให้ อย่า
ย่า
เอาเจ้าไปเพิ่นแม่ลูก
พี่แมม น้ำโครก
ยับเข้ามาเลยเนาะมากินพร้อมกัน
เดี๋ยวภาษากินข้าวเจ้านิดนึง
มาทอดเข้าไปกินใกล้ๆกัน
แม่นบอกเออยับเข้ามาเนาะ
อืม
เอามากินใกล้ๆกันยับเข้ามาจ้ะ
มัน ยินเร็วอยู่สองจาน พอ2 ชั่วโมงเลยหิวเลย แกงใช่ไหมงั้น นู้นแม่นบ่เนี่ย
แมน
มันนึกว่าแมงใหม่
ยากครับ
อ๋อ แมงกินูน
กินแบบนี้
เดี๋ยว ไปเอากล่องไปตั้งไว้ทางพูด จะแจงแนมเห็น
ข้าวแบ่ง
แซ่บแล้วกินได้
สายชาติ
เอาบ่แซ่บกินก็นอกก็ว่ากิน
บ่ล่ะ บ่ยามเจ็บป่วยมากบ่ได้กินได้ของแซ่บๆนะ
บวงตัวมาทั้งพี่เบิดอันนี้ มันเกินคน
ไปไปไป หลาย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 
โอ้ยหลายแล้วลุงเสือพี่เต็ม
แมงกินูนใช่ค่ะแมงกินูนกับแกงใส่หน่อไม้นะคะ แซ่บนะคะแซ่บวันนี้นะคะ กินข้าว
แกงอะไร เที่ยงค่ะกินยาก
ขอบคุณ จ่าอาร์ตจ่าเอ็มด้วยครับเด้อกับหมวยเกาะ
ต้องขอบคุณลุงเสือเป็นสายให้ปากท้องไว้
แซ่บค่ะย่าก็มา
นะครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับบรรยากาศอบอุ่นมาก
ภาษากินเลยค่ะ
หมวดปาล์ม
หมวดปาล์มเนาะ
ก็ได้บ่จักคือ
ต้นปาล์ม
ภาษาจะมาอ่านคอมเมนต์นะคะ
ๆ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ